มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านบรรยากาศดี รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ของอดีตนักร้องดังตลอดกาลอย่างคุณอ๊อดคีรีบูนถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้ว แต่เชื่อเหลือเกินว่า คนไทยโดยเฉพาะแฟนเพลงในยุค 80 ถึง 90 ยังคงคิดถึงผลงานของเขาอย่างแน่นอน สำหรับคุณอ๊อดคีรีบูนอดีตนักร้องดังตลอดกาลในยุค 80 ถึง 90 ถึงแม้เขาจะไม่อยู่แล้ว แต่ผลงานของเขาก็ยังคงเป็นที่ประจักษ์ มีหลายๆบทเพลงที่ยังคงอยู่ในใจของแฟนเพลง รวมไปถึงคนในครอบครัวเสมอ เขามีชื่อจริงว่ารณชัย ถมยาปริวัติใช้ชีวิตคู่ครองรักกับคุณเอก ประภัสรา ถมยาปริวัติมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน คือน้องเอิร์กวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามของเขา โดยเป็นบ้านพักตากอากาศที่บรรยากาศดีมาก จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของเขาเป็นบ้านพักตากอากาศบรรยากาศดี รายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจี โดยก่อนหน้าที่คุณอ๊อดยังอยู่ในวงการบันเทิง เมื่อว่างเว้นจากการทำงาน เขาก็มักจะใช้เวลาว่างกลับไปพักผ่อน หาความสุขที่บ้านพักตากอากาศหลังนี้ ที่เขาและครอบครัวตั้งชื่อไว้ว่า บ้านทานฟ้า เป็นสถานที่ที่เขารักมาก โดยบ้านหลังนี้คุณอ๊อดได้ซื้อที่ดินติดริมอ่างเก็บน้ำท่าเคย หมู่ 4 ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี เพื่อสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 มีพื้นที่เกือบ 4 ไร่ เขาชอบบ้านพักตากอากาศหลังนี้มาก เพราะอยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศดี เวลามาพักก็จะมาพร้อมกับครอบครัว เพื่อนบ้านรอบบ้านก็อัธยาศัยดี ชื่นชมคุณอ๊อดอยู่เสมอ และยังช่วยเหลือช่วยดูแลบ้านให้อีกด้วย โดยครั้งหนึ่งเพื่อนบ้านของคุณอ๊อดได้เผยว่า ส่วนตัวพี่อ๊อดเป็นคนดีมาก ไม่เคยถือตัวว่าเป็นนักร้องดัง พอมารู้ว่าพี่อ๊อดไม่อยู่แล้วก็ตกใจมาก เพราะเหมือนคนในครอบครัวเรา ส่วนทางด้านภรรยาคุณเอกประภัสรา ก็ได้เปิดใจผ่านทางโซเชียลส่วนตัวถึงสามีและความผูกพันกับบ้านทานฟ้า มีใจความส่วนหนึ่ง เธอเล่าว่า บ้านทานฟ้าเป็นบ้านที่อ๊อดรัก และมักจะใช้เวลาที่ว่างจากงานไปที่บ้านทานฟ้าเสมอ อ๊อดมีความสุขทุกครั้งที่ไปบ้านทานฟ้า ตอนนี้อ๊อดไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว อ๊อดไปร้องเพลงอยู่ในดินแดนที่ไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นดินแดนความจริง ดินแดนที่อ๊อดสะสมบุญ และพาทุกคนสะสมบุญกับอ๊อด เราจากกันแต่กายหยาบ แต่ใจอ๊อด เอก น้องเอิร์กยังอยู่ด้วยกันตลอดไป เอกกับเอิร์กรักอ๊อดสุดหัวใจ จากบทสัมภาษณ์ของคุณอ๊อดในนิตยสารฮักเล่าถึงเส้นทางความรักระหว่างเขากับภรรยา คุณเอก ผู้เป็นรักแรกที่เรียบง่ายและโรแมนติก คุณอ๊อดได้เล่าว่า เจอกันครั้งแรกบนเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนั้นอ๊อดอายุเพียง 18 ปี ที่กำลังรวมกลุ่มเพื่อนๆตระเวนออกประกวดดนตรีโฟกซองตามเวทีต่างๆ จนมีโอกาสได้รู้จักกับวงเขิน ซึ่งนักร้องนำของวงได้กลายเป็นสื่อที่ทำให้เขารู้จักกับเอก ผมไปกินข้าวกับเพื่อนที่นั่น เขาก็ไปกับเพื่อนเขา ตอนแรกก็นั่งกลุ่มใครกลุ่มมัน แต่ไปไปมามาก็เริ่มทำความรู้จักกัน ถึงได้รู้ว่า อ๋อ อายุเท่ากัน และเรียนชั้นเดียวกัน แวบแรกที่เห็นเธอก็เตะตาเลย สาวผมสั้น แต่งตัวทอมบอย แก่นแก่นซนซน เสื้อต้องยกคอตั้งตลอด ถ้าให้นึกถึงภาพก็ประมาณนางเอกละครเรื่องดาวเรืองนั่นแหละครับ ก็รู้สึกว่า เอ เธอดูกวนๆ ไม่ใช่ทอม แต่อารมณ์ประมาณผู้หญิงซนๆ แล้วการวางมาดแบบนี้ก็คือการป้องกันตัวเอง เราก็รู้สึกว่าอยากเอาชนะ ถามว่าเป็นสเปคไหม จะว่าใช่ก็ใช่นะครับ ผมชอบผู้หญิงหลายสไตล์ หวานก็ได้ มั่นใจก็ชอบ แล้วแต่ว่าจะเจอแบบไหน แต่ตอนเจอเขาเราก็รู้สึกว่าใช่เลยนะครับ ส่วนปฏิกิริยาต่างคนต่างเฉยก่อน มีฟอร์มทั้งคู่ พอเริ่มคุยและได้แลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้น ทำให้ผมยิ่งพบว่าเสน่ห์ของคนคือการได้ค้นหาตัวตนซึ่งกันและกัน และทำให้ผมได้รู้ว่าเสน่ห์ของเธออยู่ที่คุณค่าภายใน ความรู้สึก หลังจากนั้นยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าเธอคือคนที่ใช่ ผมยอมรับว่าที่จริงแล้วที่มองมองเธอตั้งแต่ต้นไม่ได้ตั้งใจคบเป็นเพื่อน แต่ตั้งใจคบเป็นแฟนเลยนะครับ ก็โทรไปหาเธอบ่อยๆ เป็นบ้านพักตากอากาศหลังงาม บรรยากาศดีของครอบครัวอดีตนักร้องดังตลอดกาล มีรักเดียวมั่นคง ตั้งแต่อายุ 18 ถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว แต่เชื่อว่าคนไทยยังคงคิดถึงผลงานของเขาอย่างแน่นอนค่ะ ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ